สวัสดีครับผม
กินได้วาวกินได้
นี่สีแมลงวาวนะครับว่าวจุฬาสามส่วนนะครับผมเป็นสูตรเปิดเปิดช่องเนาะ ครับผมกับ เด็กหน่อยนะครับเป็นหัวหน้าเด็กหน่อยมือนึง แลนว่าวจุฬาของเขาเบิ่งกับมันดีขึ้นบ่ มือนี้กับลมแห้งครับผม ใต้ต้นไม้ เห็นยังไหมเนี่ย
นั่งลบกล้องครับ
ไปเฮ้า ไปไปแล่นวาวโอเคครับผมเดี๋ยวตามกันไปเลย นี่ครับผมใส่เสื้อ เสื้อเขียวไง เป็นทีนี้ครับ ไปถือมาแล้วเฮ้าอ่ะ
ถือไว้เอาไหม
เนี่ยแกงแลนวาวอ่ะ
ไปเอา เจ้าถือเอาเลยให้คอยถือ
กูสิเลียน
เออ
กันเอาคอยถือกันเลย
ถือพี่ถือพี่
ให้กูเป็นคนสัตว์บอกว่านะ
หนักบ่หนักบ่ หนักบ่
มาหนักบ่หนัก นี่ครับผม
หนักบ่เนี่ยตัวกันเนี่ย
แก๊งของเราครับ แก๊งเล็กหน่อยนะครับผมพาไปเรียนมาน้ำกัน ครับลมแห้ง
กัปตันกูมึงวางวะ
แดด แดดก็ยังแห้งครับแต่ว่ามื้อนี้ลมมา ลมแห้งแล้วครับผม
บอกกูเนี่ย
นี่ครับคนถือเบาให้ มาเข้าตามมาตามมา
นั่งหลังกู
โอเคครับติดตามกันต่อไป นะครับผมผูกเข้านะ ว่าวจุฬาของเรา เห็นน้องมึงครับดอกได้ไปจังได
ก็ได้ขึ้นไปแล้ว
เอ้า
โอ้กูไม่เห็นวาวเลยเออเห็นเห็นเห็น
เห็น
โอ้ลมแห้งขนาดเลย
สักบ่ครับสัก
ไปไหนอยู่แล้ววะ
ไปเอาไปให้กูเอาไปให้ อุ้ยขึ้นดีเลยครับ
ไปเลย อ่าไปแล้วครับผม
เออขึ้นดีอยู่ ขึ้นเฉย เอากันเอาเว้น
นี่นะครับผม ไปแล้ว
เอาเว้น
เดี๋ยวเขายางกันเบิ้งกันครับ เด็กน้อยไปเฮ้า
ไปครับ
ไปเสียกไปเสียกเลย อยู่แล้วครับผม ดอกเดียวแล้วครับไปเลยว่าวจุฬาสีแดงของเขานะครับเป็น สูตรว่าวจุฬาสามส่วนนะครับเปิดช่องอ่าสีแดงสวยครับ โอ้ลมแห้งครับพี่น้องวันนี้ เอาวาวไปทางไหนล่ะ เอาเดี๋ยวยังเอา เออไปเสียกไปเสียกเลย เดี๋ยวเราไปเสียกกันนะครับผม ไป ม้วนๆครับวิธีเด็กมันนอนนะครับผมเล่นว่าวเล่นว่าวลมหนาวมา แต่มีเด็กหน่อยเล่นน้ำกันครับเป็นว่าว นี่ก็เป็นว่าวดุมหน่อยของเด็กหน่อยนะครับ เล่นเล่นน้ำกันนี่ครับผม ไม่เห็นดวงวาวเลยมืด ขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวขอหามุมใหม่ก่อน จูบวะ อู้ถึงลมแห้งวาวหมุน ลมแห้งวาวหมุนนะครับ
กูหลานเงาหลานเงา
มาดิ
แองทนเลยวะเนาะปีกขาก่อนจะเนาะ โอเคไปเสียกไปเลย ค่อยๆไปเสียกไปเลย
อ่
ลมแห้งแล้วครับผมวาวหมุน จูบขนาดเลย นี่ครับผมคนเรียนบ่อยเฮา ดึงแห้งครับ เมนวาวดึงแห้งวะ
ไม่เหมือนไอ้ดิกู
เดี๋ยวเดี๋ยวพอกันพอกันพอกัน เป็นดับเปลี่ยน โอ้ยพ่อถือร่มติดมาข้างเดียวเลย
เดินคน
อ่ะขึ้นสูงละขึ้นสูงละ
จัก
หมุนใบหมุนบ่ หรือหรือมันโยกไปซื้อ วาวตรงนี้ถือร่มแห้งก็ยังหมุนนะครับเพราะว่ามันร่มแห้งเกินไป
เราหมดแล้วหมดแล้วเออหลังให้หลังให้หลังให้โว้ย
บ่หอดบ่หอด <laughs> โหลงยาวเลย
โดนที่หมายเลย
เฮ้ยเอ๊ะ
โอเคโอเค เนี่ยแก่งเข้า โอ้ลมแห้งขนาดเลย ว่าครับอือหือขึ้นมาดวงอาทิตย์เต็มๆเลยครับเดี๋ยวบ่ค่อยเห็น
ก็ต้องเห็นถึงสี่ลม
คือว่าสู่ลมนะครับดวงนี้ เห็ดค่อนข้างที่ปีกแข็งนิดนึงนะครับ เลี้ยวไปเห็นค่อยเดินเลี้ยวก็บ่ค่อยเห็นดวงว่าดอก สะท้อนนะครับมันสะท้อนแสง
เนี่ยพูดสามจิ๋วซ้ำเนี่ย
หมดสามจิ้วแล้วบ่ นี่นะครับดวงวาว อ้าวไปถูกทางเลย แอมถือลมแห้งหน่หมุน ธรรมดาของวาวครับติดลมแห้งหน่หมุนมันนี่ลมแห้งครับ ถือว่าผ่านอยู่ครับผม อ่าขึ้นสูงแล้วปะนี้ เออหมุนติดลมแห้งหน่หมุน นี่ครับผมแก่ง แก่งแก่งแลนวาว <laughs> เฮฮาปาร์ตี้มวนขนาด จูบว่าไอ้
แต่เราไม่ได้แต่ยังมันขึ้นเราบ่มีอ่ะอย่างเราอย่างเรา พูดหาหาหาเราไม่ได้ล้มมันอีก
ลมมันบ่นิ่งครับมันเป็นลมกระโชกเนาะครับขึ้นขึ้นทั้งหมุน
แต่ว่าอย่างนี้
โอ้ลมคันไม่
เดี๋ยว
คันไม่เสี้ยวเสียน้อยขาดเลยได้เนี่ย
แมนขาดที่ลิ ไม่ได้ทำเลย
ขึ้นแล้วครับผม
สูงกว่าเสาไฟฟ้าอีก
ถือว่าผ่านแล้ว อาจจะมันสะท้อนเนาะครับผมมันถือแดด
สูงกว่าต้นไม้อีก
ถือลมเราก็จะหมุนนิดนึงครับลมมันแห้งครับมื้อนี้
สูงก็ต้น ง่ายๆนะ
โอเคครับผมถือว่าผ่าน
มึงมาดิ วันนี้
ปล่อยมันหาลมตรงนั้นก็หาลมนะครับ
นี่ละนี่ละไม่ได้จุดตรงนี้ละคือ
หาลมทีมงานมาของเฮา
ไปลงวาวดีขึ้น
เห็นว่านะครับผม โอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับ